สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้า เก้าสิบห้า นะครับในเรื่องราชาธิราชนะครับตอนนี้ก็คือสมิงพระรามก็ได้ ฆ่ากำมะนีเรียบร้อยแล้วนะครับพระเจ้ากรุงต้าฉิงก็เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับตามสัญญาไว้ถ้าไม่ถ้าทหารตัวเองแพ้ก็คือกลับนะครับแล้วทีนี้ทางสมิงพระรามนะครับก็เข้านำหัวของกำมะนีมาถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้องนะครับพระเจ้าฝรั่งมังค้องดีใจมากนะครับก็ตรัสบอกกับ สมิงพระรามว่าจะให้ ยศเป็นอุปราชแล้วก็ให้ลูกสาวนะครับแต่สมิงพระรามไม่ต้องการขอสี่ข้ออ่าสี่ข้อครูเคยสอนไปแล้วนักเรียนจำได้เปล่านะครับสี่ข้อมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือถ้าไม่ตายก็ขอกลับหงสาวดีนะครับสองข้อสุดท้ายถ้าไม่ตายก็ขอกลับหงสาวดีพระเจ้าฝรั่งมังคล้องก็เลยวิตก อยากจะได้ตัวสมิงพระรามไว้ก็เลยไปปรึกษากับอัครมเหสีก็คือภรรยาของตนเองนะครับ พระอัครมเหสีก็เลยบอกว่าให้ตกเป็นพนักงานตกเป็นพนักงานคือตกเป็นหน้าที่หน้าที่ของตนเองตนเองจะผูกจิตของสมิงพระรามด้วยอย่างรักนะครับก็คือความรักนั่นแหละนะครับผูกจิตด้วยความรักให้ทำยังไงก็ได้ให้สมิงพระรามตกหลุมรักลูกของตัวเองนะครับทีนี้เราก็มาต่อกันที่หน้า เก้าสิบห้า ก็คือ พระอัครมเหสีให้พระเจ้าฝรั่งมังค้องนัดสมิงพระรามมา ทานอาหารนะครับหรือสุปะเพียรชนาหารก็คืออาหารคาวอาหารหวานที่พระราชมณเฑียรนะครับทีนี้เป็นอย่างไรล่ะนะครับเรามาดูกันนะครับบรรทัดที่แปดหน้าเก้าสิบห้าลูกบรรทัดที่แปดหน้าเก้าสิบห้าแต่ก่อนจะถึง ขั้นตอนนั้นพระมหาอัครมเหสียังไม่ได้ตกลงกับลูกสาวเลยก็เดินเข้าไปปรึกษาลูกสาวก่อนนะครับบรรทัดที่แปดลูก เวลาค่ำเห็นไหมวรรคที่สองเวลาค่ำก็เสด็จไปสู่ห้องตำหนักพระราชธิดาจึงตรัสบอกว่าบัดนี้สมเด็จพระราชบิดาจะโปรดให้เจ้าสมิงพระรามผู้มีความชอบเป็นมหาอุปราชแล้วพระราชทานพระลูกให้เป็นมเหสีพระลูก <laughs> กระดกลิ้นผิดนะครับพระลูกอย่ามีความโทมนัสเกี่ยงงอนขัดพระราชโองการเลยคำว่าโทมนัสก็แปลว่าทุกข์เห็นไหมถ้าโสมนัสแปลว่าสุขใช่ไหมครับ อย่าอย่าอย่าทุกข์ไปเลยคือปลอบลูกทีนี้พระราชธิดาเป็นยังไงบรรทัดที่สิบเอ็ดครับลูกพระราชธิดาได้ฟังก็ทรงพระกันแสงทรงพระกันแสงเดาจากบริบทแปลว่าอะไรลูกร้องไห้นะครับร้องไห้ แล้วก็บอกว่านะครับขีดยาวเลยนะบรรทัดที่สิบเอ็ดลูกนี้คิดจะไม่มีสวามีแล้วหวังจะบวชเป็นชีบำเพ็ญกุศลหมายสวรรค์นิพพานฝ่ายเดียวก็เลยบอกกับแม่ว่าหนูไม่อยากจะมีหรอกสามีอ่ะหนูอยากจะนิพพานนะครับหนูอยากจะมุ่งหมายนิพพานนั่นเองก็คือบวชนั่นเอง บรรทัดที่สิบสามวรรคที่สามลูกขีดตามนะอันหนึ่งถ้าได้สวามีเป็นลูกกษัตริย์มีชาติตระกูลเสมอกันเล่าก็ตามนี่จะได้ผัวมอญต่างภาษาเป็นเพียงนายทหารอุปมาดังหงส์ตกลงในฝูงการาชสีห์เข้าปนกับหมู่เสือลูกมีความโทมนัสนักเห็นไหมลูกสาวก็ให้เหตุผลพูดพูดแล้วก็คือน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองจะต้องตกไปเป็นภรรยาของใครนายทหารแล้วก็เป็นเชลยด้วยใช่ไหมเป็นทหารของต่างเมืองที่เป็นศัตรูกันพระพระธิดาก็เลยให้เหตุผลว่าเปรียบเหมือนตัวเองเป็นหงส์นะครับต้องเข้าไปเกลือกกลั้วไปอยู่ใกล้กับฝูงกาหงส์ก็คือสัตว์ชั้นสูงใช่ไหมลูกหรือราชสีห์เข้าไปปนกับหมู่เสือราชสีห์ก็เจ้าป่าใช่ไหมครับต้องไปปนกับหมู่เสือก็เลยเสียใจไม่อยากจะแต่งงานไม่อยากจะอ่าไม่อยากจะแต่งงานกับสมิงพระรามทีนี้มาดูพระอัครมเหสีจะปลอบลูกว่ายังไงบรรทัดที่สิบห้าต่อเลยลูกขีดยาวเลยพระอัครมเหสีจึงตรัสปลอบลูกว่าซึ่งลูกมีศรัทธาจะบวชเนี่ยเป็นชีเนี่ยนะอ่า อ่าวรรคที่ วรรคที่วรรคสุดท้ายแม่เกรงจะถือเคร่งบวช ไปมิตลอดด้วยโรคสาวอ่าโรคสาวคือโรคอะไรลูก จะไม่สามารถบวชไปได้ตลอดด้วยโรคสาวนะครับโรคสาวก็คือประจำเดือนนะครับผู้หญิงก็จะมีนะครับประจำเลยและมีแล้วเป็นไงลูกบางคนปวดท้องบางคนเป็นไข้ใช่ไหมก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าถ้าลูกจะบวชเนี่ยมันไม่มันไม่สำเร็จหรอกลูกเพราะว่าลูกยังมีโรคสาวคือยังมีประจำเดือนอยู่แค่นั้นเองนะครับ ข้ออ่าบรรทัดที่สิบเจ็ดวรรคสุดท้ายค่อยบวชเมื่อแก่เถิดแม่จะบวชด้วยเห็นไหมแม่ก็เลยบอกว่าเอาไว้บวชตอนแก่เถอะลูกเดี๋ยวแม่บวชด้วยนะครับเดี๋ยวแม่บวชด้วยส่วนข้อที่สองที่ลูกเปรียบเขาเป็นพวก กาไอหงในฝูงกาอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะตัวเองเป็นหงใช่ไหมอ่าสมิงพระรามเหมือนกาเนี่ยแม่ก็เลยตัดแก้ไขว่าบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดลูกอ่าวรรคที่สองซึ่งลูกเปรียบชาติเขาเหมือนกานั้นก็ชอบอยู่ก็คือจริงอยู่นะครับแต่เขาประกอบด้วยศิลปะวิชาการเป็นทหารฝีมือหาผู้ใดเสมอมิได้ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกาขาวไม่ใช่กาดำเห็นไหมแม่เลยเลี่ยงไปว่าเขาเป็นกาก็จริงลูกแต่เขากาขาวนะซึ่งหาได้ยากมากในจำนวนกาทั้งหมดเป็นกาชั้นสูงพูดง่ายๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นบรรทัดที่ยี่สิบสี่ลูกอ่ะ แม่ต้องเอาวาจามาหว่านล้อมนะครับให้ลูกเชื่อให้ได้อันบุรุษเปรียบประดุจพืชธัญญาหารไหนเปรียบเปรียบให้ฟังว่าผู้ชายเนี่ยเปรียบเหมือนพืชธัญญาหารก็คือข้าวเปลือกอ่าหนูจดไว้นะคือข้าวเปลือกถ้าโรยผูกโรยปลูกเพาะหว่านแล้วก็มีแต่จะงอกงามสูงใหญ่ขึ้นแต่ลูกนี้เป็นราชบุตรีเกิดในวงกษัตริย์มีชาติตระกูลสูงก็เปรียบเหมือนตันทุลานะครับตันทุลาแปลว่าข้าวสารลูกนะครับข้าวสารนะผู้หญิงเนี่ยเปรียบเหมือนข้าวสารจะเอาไปโรยไปเพาะที่ไหนขึ้นไหมมันไม่ขึ้นแล้วนะครับจะโปรยหว่านเพาะปลูกไม่อาจเจริญขึ้นได้ลูกอย่าถือทิฏฐิมานะเลยก็คือสรุปแล้วก็คือ เขาเป็นผู้ชายวันหนึ่งเขาอาจจะได้รุ่งเรืองก็ได้เขาอาจจะใหญ่โตขึ้นก็ได้ลูกไม่ต้องกังวลลูกเปรียบเหมือนข้าวสารแต่ผู้ชายเปรียบเหมือนข้าวเปลือกไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่เจริญงอกงามนะครับนี่คือความเชื่อในสมัยเก่านะครับเป็นความเชื่อว่ายังไงผู้หญิงยังไงไปไหนไม่ได้ก็คือพอเป็นภรรยาแล้วก็คือหมดแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเห็นไหมเหมือนประเทศไทยเราเมื่อก่อนก็ให้แต่ผู้ชายเรียนนะครับในอดีตนะครับอยุธยากรุงศรีก็ให้แต่ผู้ชายผู้หญิงก็อยู่เป็นแม่บ้านเท่านั้นนะครับนี่คือวัฒนธรรมเก่าๆนะครับเป็นเป็นค่านิยมแบบเก่านะครับอ่ะต่อไปเปิดหน้าเก้าสิบหกลูก นะครับ ไปคุยกันแล้วนักเรียนนน่าจะเดาได้นะว่าลูกตกลงยอมไหมลูกอ่ายอมในที่สุดก็ต้องยอมแม่เพราะแม่พูดจาซะขนาดนั้นใช่ไหมอ่ะเปิดไปหน้าเก้าสิบหกลูกวรรคแรกเลยนะครับบรรทัดแรกเลยครั้นเวลาเช้าพระเจ้ามนเทียนทองอ่ะครั้นเวลาเช้าพระเจ้ามนเทียนทองนะครับก็เสด็จไปนะครับก็เสด็จจึงรับสั่งให้หาอ่าขีดยาวเลยจึงรับสั่งให้หาเจ้าสมิงพระรามเข้ามากินเลี้ยงบนพระราชมนเทียนนะครับก็สมิงพระรามก็เข้ามานะครับเมื่อเข้ามาถึงมาเรียบร้อยแล้วบรรทัดที่เก้าลูกนะครับบรรทัดที่เก้าวรรคที่สอง ตรัสแล้วจึงสั่งให้พระราชธิดายกพานพระศรีมาตั้งนักเรียนขีดพานพระศรีไว้พานพระศรีคือพานหมากลูกคนเมื่อก่อนยังกินหมากอยู่นะจะหนุ่มจะสาวก็กินหมากนะครับเมื่อสมิงพระรามนั่งกันเรียบร้อยแล้วก็เรียกให้ลูกสาวถือพานพระศรีเอาพานพระศรีเนี่ยเข้ามาให้เพื่อจะให้ลูกสาวเพื่อจะให้สมิงพระรามได้เห็นลูกสาวของตัวเองนะครับได้เห็นลูกสาวของตัวเองอ่ะมาดูบรรทัดที่สิบสี่นะครับเมื่อลูกสาวเดินเข้ามาปุ๊บก็รีบกลับเข้าไปแต่สมิงพระรามก็พอจะเห็นหน้าเห็นตาใช่ไหมก็เลยเกิดบรรทัดที่สิบสี่หนูขีดเลยวรรคที่สามนะครับด้วยความอายก็เสด็จกลับเข้าไปนะครับก็คือเข้าข้างในไปเจ้าสมิงพระรามเห็นพระราชบุตรียกพานพระศรีออกมานั้นประกอบด้วยเยาวรูปสิริวิราชลักษณ์เนี่ยคำว่าสิริงามวิราชงามดีงามลักลักษณะก็คือผู้หญิงคนนี้งามมากๆเลยเป็นอันงามบรรทัดที่สิบหกก็แลตะลึงลืมตัวไม่สมประดีคำว่าไม่สมประดีคือไม่ได้สติเลยโอ้โหตะลึงเลยตะลึงในความสวยของลูกสาวของพระเจ้าฝรั่งมังคองเห็นไหมในที่สุดก็สำเร็จแล้วแหละนะพระเจ้าฝรั่งมังคองกับพระอัครมเหสีก็สังเกตอาการและสำเร็จแล้วนะครับทีนี้บรรทัดที่ยี่สิบก็พูดใหม่นะครับก็พูดใหม่ก็คุยกันใหม่นะครับสมิงพระรามก็เลยตอบว่าอ่านะครับสมิงพระรามว่าไงบรรทัดที่ยี่สิบ มีพระเกียรติยศปรากฏไปแก่พระประเทศราชธานีทั้งปวงจนตลอดกลประวสารนะครับซึ่งท่านจะไม่รับรางวัลมิได้มิชอบนะครับก็นี้ก็คือเหตุผลของพระเจ้าฝรั่งมังคองบอกว่าท่านทำให้บ้านเมืองเนี่ยประกาศเกียรติยศท่านไปทั่วไปหมดแล้วแล้วท่านจะไม่มารับรางวัลเนี่ยไม่ได้ดุจทำลายบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดลูกดุจทำลายเกียรติยศเราให้เสื่อมเสียเพราะจะมีเป็นที่ติเตียนแก่กษัตริย์ทั้งปวงคืออะไรเราบอกไว้แล้วว่าเราจะให้เป็นมหาอุปราชแล้วประทานลูกสาวแล้วท่านไม่รับอย่างเงี้ยคนก็จะคิดว่าเราไม่ให้อ่าก็เลยให้เหตุผลนี้นะครับบรรทัดที่ยี่สิบสามครับสมิงพระรามก็ตอบกลับมาว่าอ่าบรรทัดที่ยี่สิบสามวรรคที่สอง เรารับอาสาทำความชอบครั้งนี้นะครับคิดจะแก้ตัวกลับไปเมืองนะครับ แต่พระองค์ก็ทรงเหนี่ยวรั้งเอาไว้ใช่ไหม ก็เลยมีเหตุผลว่าจะไม่รับรางวัลเพราะว่าอะไรบรรทัดที่ยี่สิบเจ็ดลูกลงมาวรรคที่สามลูกนะ ซึ่งพระองค์ทรงพระราชทานที่มหาอุปราชแก่ข้าพเจ้ามิรับนั้นเหตุด้วยเอาขีดยาวเลยพระราชบุตรของพระองค์ยังมีอยู่อันหนึ่งข้าพเจ้าเล่าก็ต่างประเทศภาษาอุปมาดังนกเขาถึงมีกำลังอยู่ก็จริงแต่ตกอยู่ท่ามกลางฝูงกาเมื่อเมื่อกลางวันนะครับเห็นไหมเปรียบตัวเองไม่เปรียบเป็นกาด้วยนะอยู่ในฝูงหงส์เพราะว่าศักดิ์ศรีท่านเลยเปรียบว่าตัวเองเหมือนนกเขาแมวอะลูกนกเขาแมวมันจะหากินได้ในเวลากลางคืนใช่ไหมซึ่งมาตกอยู่ในฝูงกาก็เปรียบเขาเป็นฝูงกาเลยเห็นไหมครับซึ่งคุณหาเก่งในเวลากลางวันนะแต่เราหาเก่งในเวลากลางคืนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับเป็นประมาณนั้นแล้วพระเจ้าฝรั่งมังค้องยังมีลูกชายอยู่ก็คือมังลายกยอชวานะครับมังลายกยอชวายังมีชีวิตอยู่และตัวเองจะ จริงๆลูกก็ต้องขึ้นต่อใช่ไหมแล้วจะให้ตัวเองเป็นใครต่างภาษาต่างภาษาจะมารับตำแหน่งนี้ก็เลยไม่รับนะครับอีกอันหนึ่งนะคะ บรรทัดที่ยี่สิบเก้าลูกนะครับครั้นข้าพเจ้ามิรับบำเหน็จรางวัลเล่าก็จะเสียพระราชประเพณีอ่าเริ่มให้เหตุผลเปลี่ยนไปได้ว่าแต่ถ้าไม่รับนะก็จะเสียพระราชประเพณีที่ต้องมอบของรางวัลให้กับทหารที่ทำความดีความชอบนะครับข้าพเจ้าจะยอมเป็นทหารอยู่กับพระองค์แล้วอ่าบรรทัดที่สามสิบในที่สุดสมิงพระรามก็ยอมรับก็บอกว่าจะขออยู่เป็นทาสของพระองค์และเออเป็นไม่ใช่เป็นเป็นทาสเป็นทหารอยู่กับพระองค์แล้วนะครับแต่อ่าบรรทัดที่หนึ่งหน้าเก้าสิบเจ็ดตรงนี้สำคัญเลยลูกแต่ขอรับพระราชทานความอนุญาตอยู่สองประการนะครับหนูขีดยาวเลยหนึ่งห้ามมิให้คนทั้งปวงเรียกว่าเฉลยเพราะคนส่วนใหญ่จะเรียกสมิงพระรามว่าเฉลยใช่ไหมเพราะโดนจับมาถ้าผู้ใดไม่ฟังขืนเรียกข้าพเจ้าได้ยินวันใดแล้วจะถวายบังคมบังคมลากลับหงสาวดีทันทีนะครับถ้าใครเรียกว่าเฉลยนะประการหนึ่งก็คือประการที่สองถ้ามีสงครามสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชมาเมื่อใดข้าพเจ้ามิขอเข้าทำสงครามด้วยทั้งสองฝ่ายแม้นมีสงครามกษัตริย์อื่นมาข้าพเจ้าจะขอรับอาสาสู้รบจนกว่าจะสิ้นชีวิตเห็นไหมยังไงความจงรักภักดีของสมิงพระรามก็ยังมีอยู่เต็มอกเลยก็คือขอข้อที่สองบอกว่าถ้าพระเจ้าราชาธิราชยกทัพมาขอไม่ออกรบด้วยนะครับไม่รบทั้งสองฝ่ายแหละไม่รบทั้งใครทั้งสองนู้นไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะพูดง่ายๆแต่ถ้าเมืองอื่นมาสู้ตายนะครับอ่ะทีนี้พระเจ้าฝรั่งมังค้องดีใจสิในที่สุดสมิงพระรามก็ยอมแล้วใช่ไหมก็เลยพูดบรรทัดที่แปดไปว่าขีดบรรทัดที่แปดวรรคสุดท้ายเลย ตั้งแต่วันนี้ไปให้คนทั้งปวงเรียกว่าเจ้าสมิงพระรามกู้เมืองให้ทุกคนเรียกสมิงพระรามว่าสมิงพระรามกู้เมืองห้ามเรียกว่าเฉลยถ้าผู้ใดเรียกเฉลยแล้วจะฆ่าเสียให้สิ้นทั้งโคตรโอ้โหนี่คือคำสั่งเลยนะใครเรียกสมิงพระรามว่าเฉลยฆ่าทั้งโคตรถ้าเราแต่งการอภิเษกสมิงพระรามขึ้นเป็นอุปราชแล้วให้ออกนามว่าพระมหาอุปราชผดุงพระนครเปลี่ยนชื่อสองตลบเลยเห็นไหมถ้าได้เป็นมหาอุปราชแล้วให้เรียกว่าพระมหาอุปราชผดุงพระนครแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สถาปนาให้เรียกว่าสมิงพระรามกู้เมืองไปก่อนแค่สองสองชื่อนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นไงเป็นชื่อที่ให้เกียรติสมิงพระรามอย่างมากอยากให้สมิงพระรามอยู่ที่นี่อย่างมากนะครับอ่าลงมาบรรทัดที่ยี่สิบสองอ่ะก็ข้ามไปนะครับข้ามไปบรรทัดที่ยี่สิบสองเลยครั้นอยู่มาประมาณสามเดือนพระราชธิดาพระเจ้ามนเทียนทองก็ทรงพระครรภ์เห็นไหมเรียบร้อยไปแล้วในที่สุดก็ตั้งท้องได้สามเดือนแล้วเห็นไหมพออ่าเขาก็ไม่ได้บรรยายถึงช่วงนี้นะว่าสมิงพระรามจะไปง้อหรือจะไปขออะไรกับอ่าพระราชธิดาไม่ได้พูดตัดบทมาเลยว่าพออยู่ครบสามเดือนก็ตั้งท้องนะครับเอ้ยไม่ใช่อยู่มาประมาณสามเดือนถูกต้องพระราชธิดาก็ตั้งท้องนะครับทรงพระครรภ์ ท่วนทศมาสทศมาสคือสิบเดือนนะครับคนเราเนี่ยจะท้องเนี่ยสิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือนเต็มที่นะครับ อ่าก็ประสูติพระราชโอรสเห็นไหมได้ลูกชายด้วยนะครับพระราชโอรสเป็นที่รักของตาใช่ไหมก็คือพระเจ้าฝรั่งมังค้องนะครับพระเจ้าฝรั่งมังค้องอ่าบรรทัดที่ยี่สิบหกลูกอ่าทีนี้ขีดยาวเลยบรรทัดที่ยี่สิบหกครั้นพระราชกุมารมีชนสาได้ขวบเศษพอย่างพระบาทดำเนินได้พระบาทคือเท้าใช่ไหมครับย่างเท้าดำเนินได้พระเจ้ามนเทียนทองเสด็จออกว่าราชการครั้งใดก็จะทรงอุ้มพระราชนัดดาขึ้นนั่งเหนือพระเพลาทุกครั้งพระเพลาคือหน้าตักลูกนะครับหน้าตักก็คือเวลาเรานั่งเนี่ยจะมีหน้าตักอยู่นั่นแหละตรงนั้นเรียกพระเพลานะครับอยู่มาวันหนึ่งทรงอุ้มพระราชนัดดาเสด็จออกณพระที่นั่งพร้อมด้วยเสนาบดีทั้งปวงสมิงพระรามมหาอุปราชก็เฝ้าอยู่ตรงนั้นด้วยก็คือขึ้นว่าราชการนะครับและสมิงพระรามก็อยู่ตรงนั้นด้วยก็เอาหลานมานั่งตักกะหลานนะรักหลานรักหลานมากนะครับอ่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับหน้าเก้าสิบแปดบรรทัดที่หนึ่งลูกขีดยาวเลยฝ่ายพระราชกุมารเป็นทารกยังทรงพระเยาว์ไม่แจ้งความกำดัดขนองความกำดัดขนองคือวัยกำลังซนลูกไม่แจ้งว่าตัวเองเป็นเด็กก็คือยังเด็กอยู่อ่ะไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรก็ลุกขึ้นจากพระเพลาลุกขึ้นจากตักนักเรียนนึกภาพนะยืนขึ้นยุดพระอังสาอังสาแปลว่าไหลลูกอังสาอังสะเนี่ยแปลว่าไหลนะครับยึดพระยุดพระอังสาพระเจ้ามนเทียนทองไว้นะครับปีน่ะเด็กมันจะยุทรงตัวขึ้นน่ะก็ยึดพระอังสาไว้แล้วเอื้อมพระหัตถ์ก็คือมือใช่ไหมไปเล่นบนที่สูงบนที่สูงคือหัวลูกเขียนไว้นะไปเล่นบนที่สูงเด็กๆกันเราจะอุ้มเอิ้มเราจะให้เด็กเล่นหงเล่นหัวเราให้เล่นหมดนะครับแต่ถ้าโตแล้วไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปบรรทัดที่สามลูก พระเจ้ามนเทียนทองพอเห็นลูกหลานหลานทำดังนั้นก็ก็ไม่ได้โกรธนะแค่รู้สึกอ่าอยากจะแซวลูกอ่ะก็เลยแซวหลานก็เลยแซวไปว่าบรรทัดที่สามวรรคที่สามลูกก็ตรัส พลั้งพระโอษฐ์ออกไปว่าพลั้งปากพลั้งปากพระโอษฐ์ไปว่าปากพลั้งปากออกไปว่าลูกไอ้เฉลยนี่มันกล้าหาญนักนานไปเห็นจะองอาจแทนมังรายกยอชวาได้ก็คือน้าใช่ไหมสมิงพระรามเอ้ยไม่ใช่น้าเป็นลุงนะครับสมิงพระรามได้ฟังเห็นไหมในที่สุดใครพูดคำว่าลูกเฉลย พระเจ้าฝรั่งมังค้องเขาเรียกหลานของเขาว่าอ้าแหไอ้ลูกเฉลยนี่มันกล้าหาญนะเผลอเรียกเองนะครับแต่ไม่รู้ตัวเงียบอยู่ทุกคนก็เฉยไม่ได้มีใครสนใจอะไรแต่คนที่ฟังอยู่คือสมิงพระรามบรรทัดที่สี่ลูกสมิงพระรามได้ฟังได้ยินพระเจ้าฝรั่งมังค้องดังนั้นก็น้อยใจเสียใจน้อยใจแสดงว่าตอนนี้สมิงพระรามเกิดอารมณ์ไหนที่กลับเมืองน้อยใจนะครับจึงคิดว่าครั้งนี้คงสิ้นวาสนากันแล้วเป็นผลที่เราจะกลับหงสาวดีด้วยความสัตย์นะครับครั้นพระเจ้ามนเทียนทองเสด็จขึ้นแล้วก็คือจบกลับด้วยความสัตย์คืออะไรก็คือกลับด้วยความถูกต้องไงก็คือพูดไว้แล้วว่าถ้าได้ยินใครเรียกเฉลยกลับทันทีแล้วเป็นไงใครเรียกพระเจ้าฝรั่งมังค้องเรียกแต่ตอนนี้พระเจ้าฝรั่งมังค้องยังไม่รู้นะว่า เขากำลังจะหนีแล้วอ่ะเขากำลังจะหนีกลับแล้วนะครับก็หยุดไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับคำนี้ให้เราศึกษาจากตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคาบหน้านะครับดูให้จบนะครับใครดูถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีงานอะไรให้ดูอย่างเดียวสิบเจ็ดนาทีเองนะครับนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ